Ah, magic mushroom, take me to the moon, make my dream come true.
สวัสดีครับ ผมจากร้าน Spxce Mushrooms นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับก้อน Fastmono นะครับ หรือว่าการปั้นใน ถุง black leaf นะครับ ก็คือ ผมก็จะมาไล่ระดับให้ดูเลยนะครับว่า แต่ละก้อนความเจริญเติบโตมันเจริญเติบโตยังไงนะครับ ก็ถุงแรกนะครับ ถุงแรกถุงนี้จะสังเกตได้นะครับว่า จุดขาวๆหรือว่าเชื้อของเรานะครับอ่ามันมันมันยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่ง อันนี้จะอยู่ในระยะที่เราบ่มอยู่นะครับ เราก็จะต้องไว้ที่มืดนะครับ อันนี้ผมเอาเออเอาออกมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ปกติแล้วก็ต้องคือเราต้องบ่มมืดไว้ประมาณสิบถึงสิบสี่วันนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเดินเดินกว่าเดิมเดินกว่าก้อนนี้ครับ อันนี้ระยะเวลาก็จะนานกว่า อันนี้พอเดินเดินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ สังเกตได้ชัดนะครับ เกือบจะเต็มถุงแล้วนะครับ มาดูถุงนี้เลยนะครับ ถุงนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีจุดๆนะครับ เป็นหมุดนะครับ ภาษาไทยก็บางคนเรียกหมุด บางคนก็เรียกเอ่อ หัวเห็ดอะไรเงี้ยนะครับ มันก็คือพินนะครับ ซึ่งเป็นหัวเห็ดของเรานี่เองนะครับ ซึ่งระยะนี้นะครับ ถ้าสังเกต ว่ามันเป็นเอ่อมันทำพินแล้วนะครับ หรือว่ามีหมุดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เริ่มทำการ แกะปากถุงเลยนะครับ จะดูสังเกตจากคลิปเก่าๆที่ผมบอกไว้ก็คือ ช่วงระยะเวลาที่เราบ่มอยู่นะครับ เราจะมัดปิดปลายเลยนะครับ ปิดปลาย และช่วงเปิดดอกนะครับ เราก็ถอดหนังยางออก อันนี้นะครับ มือเดียวอาจจะยากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะหลังคลิปแล้วกัน เดี๋ยวดูถุงนี้ เห็นไหมครับถุงนี้ มันจะเริ่มไอจุดหมุดๆเนี่ยไอจุดเป็นไอจุดพินหมุดๆพวกนี้ครับ มันจะเริ่มโตขึ้นนะครับ โตขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดอกมันจะทำดอกนะครับ แล้วสังเกตปากถุงนะครับ ปากถุงผมจะไม่ได้มัดแน่นเหมือนถุงนี้นะครับ นี่ผมแค่หนังยางครอบไว้นะครับ เพียงแค่นี้เราอาจจะไม่ต้องมาทำอะไรกับมันเลยได้นะครับ รอดอก เพราะว่าที่ผมทดลองก็คือเอาหนังยางแค่ครอบไว้ เราไม่ต้องไปถ่ายที่อากาศทุกวัน ไม่ต้องมาเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นนะครับ เราไม่ต้องก็ได้ เราแค่ครอบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ทำการระบาย แล้วก็ถุงนี้นะครับ มันพอดีแล้วนะครับ กับการปลูกแล้วก็ เก็บความชื้นนะครับ ซึ่งมันพอดีอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากครับ ก็แค่รอเก็บเลยนะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับผม ก็ อะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูถุงนะครับ มันก็จะ เป็นตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมเริ่มทำดอกแล้วนะครับ แล้วก็เวลาพยายามขยับก็อย่าพยายามขยับให้มันแรงนะครับ เดี๋ยวถุงมันจะคายนะครับ พอถุงมันคายแล้วมันจะขึ้นนะครับ ขึ้นข้างถุงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันเจออากาศใหม่เข้าไปครับ มันก็จะเก็บยากหน่อย เดี๋ยวมันก็จะ โดนเบียดโดนอะไรบ้างอาจจะเน่าบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ ก็ให้มันขึ้นตรงกลางจะดีกว่าครับ นะอันนี้ผมอาจจะขยับบ่อยไปหน่อย ขึ้นข้างเพียบเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบไหนนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการปลูกด้านไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านคอมเมนต์แล้วก็ ลองทำ คลิปที่เสนอมานะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ